ระยะเขา
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะน้องนั่นแหละเท่าไหร่ วันนี้มีเรียนหรือเปล่า
อ่า ผมมีเรียนครับแต่ผมโดดเรียนมาหาพี่เองนะ
พ่อหนุ่ม
ว่าไงครับ
เสื้อผ้าไม่เปียกหมดเหรอเรานะ
จะให้ถอดเหรอ
เล่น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 คุณเพชร
หืม
ทำไมวันนี้เล่นแรงจังเลยอะ
โทษทีโทษทีเดี๋ยวเบาลง
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
ไหนคุณบอกจะพาผมไปฉลองไงเนี่ยผมอยากฉลองแล้วเนี่ยอยากฉลอง
ฉลองอะไรไม่ทันแล้วไม่เอาแล้วมันเลย moment นั้นมาแล้วคุณยังดีใจอยู่หรือไง
มันไม่มันก็ มันก็ย้อนหลังได้ผมดีใจได้โอ้โห
เอ้ย ไม่เล่นไอ้งอนอยู่
เฮ้ยผมดีใจได้จริงๆเดี๋ยวผมดีใจให้แบบสุดๆเลยโอเคปะ
ไม่เอาดีใจแบบวัน ดีใจแบบวันที่ไปเที่ยวไอ้นั่นเหรอ
เที่ยวไหนเดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรแล้ววะ
สวนสนุกเหรอ
amusement เออ
นี่ไงเป็นไงผมจำได้แม่น และแม่นยำมาก
ถูก แม่นยำมากหลักแหลมที่สุด เนี่ยมันเลยมาแล้วอ่ะ
แต่ผมอยากจุดพลุอะ
กระ อยากจุดพลุมากๆเลยเหรอทำเสียงแบบเมื่อกี้รอบดี เราเล่น
มัน <coughs> มันทำได้ครั้งเดียวอะคุณผมว่า
เอาไปซ่อม จะเพื่อนตกใจ
ผมต้องไปอู่ก่อนนะ
ครับเอาไปซ่อมแล้วก็ เอ้ยเราต้องเอารถไปเก็บแล้วเอารถคุณเพชรไปดิ ไปแล้วส้มอมชมพูก่อน
โอเค
ระยะเขา
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะน้องนั่นแหละเท่าไหร่ วันนี้มีเรียนหรือเปล่า
อ่า ผมมีเรียนครับแต่ผมโดดเรียนมาหาพี่เองนะ เอ้ยเดี๋ยวกันนะคุณเราต้องไปไหนนะไปซ่อมนี่หว่า
ใช่ มันเล่นแรงนะเว้ย
แต่เดี๋ยวนี้ผมค่อนข้างจะขับรถโหดมาก
ไหนดูกระเอยประตูยังหายไปข้างหนึ่งแล้วเลยอะ
ไม่อันนี้แบบตั้งใจเปิดไว้ไง
ให้เหตุผลมาสิ
เออพอดีแอร์พังอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ซ่อมรถครับ กระเป๋าแล้วครับช่าง
แปดสิบเอ็ดครับ
คุณคุณเห็นที่ปากผมป่ะปากผมมีอะไรติดป่ะ
อืม
มันทำไมมันทำไมมันยังคาบอยู่อ่ะคุณ
ลิปสติกคุณไปกับใครมา คุณต้องบอกว่าเป็นเพลงของคุณเองแล้วไม่สนุกเลยแพ้
เอ้า
โอเค
คุณคุยกันก่อนเมื่อกี้คุณเล่นมุกอะไรอ่ะ
ค่ะ ก็คุณอะไรคุณถามว่ามีอะไรติดปากคุณไหมไม่ใช่เหรอ
ใช่
แล้วผมก็ดูไงแล้วก็บอกว่ามีรอยลิปสติกคุณไปหาใครมาไงไงล่ะ แล้วคุณก็บอกว่า อ๋อมันเป็นของผมเอง
อ๋อเอาผมก็นึกว่าเป็นของคุณ
แป๊บนึงแป๊บนึง reset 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 แป๊บนึงแป๊บนึง เอาจับเอา
เราต้องไปตู้ใช่ไหม
อืม ที่ เกลียดในทรายอ่ะ เอ้ยมันยังไม่จบน้อง มันยังไม่จบ คุณขับดีขึ้นนะ ฝีมือดีเลยเออ
ทางมันไม่ดีทางมันไม่ดี
จริงจริง
ชัวร์ผมมาทางนี้ที่ไรอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย แล้วผมเหินด้วย
ไหนดู เอ้ยเวอร์นะ
นิดนึงคุณนิดนึง
แล้วเราจะไปจุดที่ไหนอ่ะต้องรอตอนกลางคืนด้วยปะ อื
เอาว่ะมันต้องรอตอนกลางคืนนี่ว่ะคือ
ม เดี๋ยวก็หยิบก่อนไง
ได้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 
คืออะไรเหรอเมื่อกี้จะพูดอะไรหรือเปล่า
ไม่นะผมไม่ได้จะพูดอะไรแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปจุดที่ไหนดีวะคุณ
นั่นน่ะสิเขาเขาจุดเอ้ย มันมีที่ทะเลแต่ว่าทะเลเราก็ไปบ่อยแล้วหรือเปล่านะ นี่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 เขาน่ารักจังอะเอาเอาแล้วใช่ได้คุณเพชรเลือก
งั้นผมผมเลือกเอาไหมผมเลือก
เอายาสลบไปดีกว่า <laughs> เสร็จกูไอ้น้องนักศึกษา
ตู้รถ
จิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ย ชิบ ล็อกรถด้วย ไอ้บ๊อบปะเนี่ยไม่ใช่ ฮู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  ด้วงและ นักศึกษาหนุ่มปีสองของเขา อุ๊ย เรามีเยอะมากเลยอะเอายี่สิบ ไม่ดีงานนะโอเคโอเค
คุณคุณมันต้องมันต้องรอตอนกลางคืนอีกประมาณกี่นาทีอะคุณ
ครับ เดี๋ยวดูให้นะ ตอนนี้บ่ายสามโมงสี่สิบ ก็น่าจะอีกสักคิดผ่านละ อืม ไม่กี่นาทีหรอก
โอเคงั้นผมรู้ที่ละ
โอเคไปได้เลย มันอยู่ในเมืองเหรอคุณเพชร
เออคุณจำตึกที่พี่เด่นเคยพาผมไปได้ปะ จำทางไม่ได้อะ
ตึกที่พี่เด่นเคยพาคุณเพชรไปอย่างนั้นเหรอ
ที่เขาบอกว่าเป็นคอนโดเขาอะ
อ๋อจำได้ละ ขวาขวาขวาครับ
มันอยู่ตรงไหนอะคุณ
ถ้าตรงไป แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็เลี้ยว เห็นได้ยังอ่ะ <laughs> ที่นัวกันในลิฟต์
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าเราจะลงมาทันใช่ไหมถ้ารถจะลบอ่ะ เราต้องช่วยกันเตือนนะเข้าใจหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรคุณ ถ้าลดลบผมก็จะไปพาวเพราะว่าผมเป็นเศรษฐี
อาเศรษฐีวิ่งไปหาลิฟต์ดิ อาเศรษฐี ไปด้วย <laughs> นัวตอนไหนแต่ไม่เห็นได้เลย <laughs> ตรงนี้มันก็ออกได้นะคุณเพชร
เอ้ยคุณแต่ตรงนี้มันมันจะมืดไหมอะตอนกลางคืนอะ
อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นเหรอ อยู่ตรงนี้ก่อน โคตรลึกเลยว่ะแม่งเอ้ยน่ากลัวจังเลย ไปไหนแล้ว ชูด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 ูพ่อหนุ่ม
ว่าไงครับ
เสื้อผ้าไม่เปียกหมดเหรอเรานะ
อืมก็เปียกนิดนึงอะ
ไม่เล่นนะอืมเลิกเล่นดีกว่า
จะให้ถอดเหรอ
ไม่เลิกเล่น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  เลิกเล่นเลิกเล่น
คุณถ้าถ้าถ้าเกิดสมมติปวดห้องน้ำต้องทำท่าอะไรนะ
ปวดห้องน้ำงั้นเหรอ Dance แล้วก็เลข สองห้าหนึ่งอะแต่ต้องเข้าไปในโหมด dance นะ เออ ไป ไปตาม <laughs> หนูอยากดูมาตั้งนานแล้วอ่ะ <laughs> จิกกี้จิกกี้จิกกูจิกกูจิกกูจิกอุ้ย
ผมมาแล้ว เป็นไงบ้างคุณช่วงนี้ทำงานสนุกไหมอะ
อ้าว ไม่ ไม่ค่อยได้อุ้ยคุณเพชรต้องออกจากตรงนี้ไม่ได้อ่ะ อ๋อ <laughs> ฮัลโหลได้ยินไหม
ผมได้ยินแล้ว
ผมอ่ะ
เอาได้แล้วเหรอ
อ่ะฮะได้แล้ว ไม่ได้ไม่ค่อยได้ช่วยเขาทำงานเลยน่ะ
แต่คุณคุณไม่ช่วยเลยเหรอผมว่าน่าน่าจะสนุกนะเห็นเขาน่าจะ
ตีกันเนาะ
ใช่ ไม่หนุกเหรอคุณ
ก็หนุกดีแต่แค่แบบว่าไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้เข้าเมือง พอเข้ามาแล้วมันเหงาอ่ะ
อ๋อ คุณเหงาสินะ
<laughs> อืม แต่ไม่เป็นไรหรอกคุณไม่เป็นไรหรอกผมชินละ
แต่เดี๋ยวคุณก็ไม่เหงาแล้วไง
ทำไมจะไม่เหงาอ่ะ มึงพูดอย่างนี้ทุกครั้งแหละ
ถ้าคุณมีผมอะ
คุณคุณพูดแบบนี้ทุกครั้งเลย
เออไม่ ผมพยายามแล้วแต่มัน คุณคุณรู้ไหมว่าผมโดนอะไรมาผมโดนกักบริเวณ
เออ คุณโดนกักบริเวณอย่างนั้นเหรอไปทำอะไรผิดมาล่ะ
ผมโดนยึดพาสปอร์ต ผมไม่สามารถเข้าเมืองได้สิบสี่วัน
โอ้ไม่ แต
แต่ว่าผม่แหกกฎมาได้เพราะว่าผมเส้นใหญ่
ผมภูมิใจในตัวคุณนะ
ไม่ใช่ผมพูดผิดไม่ใช่
ที่คุณคิดได้ขนาดนี้
คือเออก็ประมาณนั้นแหละคุณแต่ว่าผมแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ใต้โต๊ะนิดหน่อยอะ
คุณติดสินบนไง
<laughs> ใช่ผมติดสินบน
คุณอะโตมาแบบนี้ไง
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำแบบนี้หรอกแต่มันก็จำเป็นไง
คุณคิดว่าเหตุผลเท่านี้จะทำให้ผมหายงอนได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
เออ ผมโดนกักบริเวณตั้งสิบสี่วันเลยนะคุณ แต่นี่ผมแอบหนีออกมาทั้งที่แบบ ผมยังออกมาไม่ได้อะเนี่ย
อืม จริงๆคุณยังไม่ควรออกมาถูกปะ
ใช่แต่ว่าผมก็แอบออกมาหาคุณอะ หาคุณอะ
<laughs>
ก็บอกว่าหาคุณน่ะ
ไม่ก็ไม่ได้กดนะเว้ย มัน คุณเพชร
อืม
ทำไมวันนี้เล่นแรงจังเลยอะ
โทษทีโทษทีเดี๋ยวเบาลง
แต่ผมหายงอนตั้งแต่ให้ดอกไม้แล้วไม่ใช่เหรอ
เออแล้วคุณจะงอนผมอีกทำไมอ่ะผมอุตส่าห์
ไม่รู้มารู้สึกว่าคุณสมควรต้องโดนงอนบ้าง เอาง่ายๆผมอยากเห็นคุณง้ออะ
แล้วคุณเห็นไหมอ่ะที่ผมให้ไปอ่ะเป็นดอกที่คุณชอบด้วยดอกกุหลาบอ่ะ ใช่ไหมคุณชอบดอกกุหลาบใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณก็ชอบ
กูชอบดอกกุหลาบตอนไหนวะเนี่ย
ดอก เออ
เออ
เอ่อดอกสีชมพูมันคือดอกอะไรอะคุณ
อืม ดอกสีชมพู
ดอกอัญชันด้วยนะสีม่วงอ่ะ
ใช่ แต่คุณใส่ดอกสีชมพูมางั้นเหรอ
แถมยังมี ไม่ผมใส่สีม่วงให้คุณแต่ว่ามีสีชมพูด้วยปนกันนิดหน่อย
ผมจะไม่มองที่สีชมพูแล้วกันนะ
อ่ะทำไมอ่ะคุณไม่ชอบสีชมพูเหรอ
ชะเอาเอาผมไม่เคยบอกงั้นเหรอ
คุณไม่เคยบอกสักครั้งผมไม่รู้
ไม่
คุณไม่ชอบสีชมพูเหรอถามจริง
ใช่คุณชอบอย่างนั้นเหรอ
ทำไมอ่ะ ไม่ผมเฉยๆแต่ว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบไหม
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าบทสนทนานี้มันคุ้นๆวะ
ใช้คำว่าส่วนนิ ดนึงแล้วกันก็ได้ ส่วนน้อยก็ได้เออผมก็ไม่ชอบสีชมพูเหมือนกันเลย
ทำไมมีมีสิ เวอร์
จริงจริงมันทำให้รู้สึกไม่ดี
ไหนความเป็นมามันเป็นยังไงไหนลองเล่าดิ
<laughs> ก็คือ
อืม คุณต้องมีเหตุผลแหละทำไมไม่ชอบ
ผม ผมเคยมีผ้าเช็ดตัวสี
แล้วมาทำไมมันมีมดหรือเปล่า
แล้วผมเอาไม่ใช่คุณมันคือผมอ่ะ
อ๋อ
เอาไปใช้ที่โรงเรียนแล้วแบบเพื่อนล้ออ่ะผมก็เลยไม่ชอบสีชมพูโคตรเกลียดเลยสีชมพูอย่าให้ผมเห็นนะเว้ย
เออโอเคถือว่าเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักมากพอ
แล้วทำไมคุณไม่ชอบอ่ะคุณมีเรื่องราวไหม หรือว่าแค่มองแล้วมันไม่ชอบเฉย
มีเรื่องราว
มันมันเล่าได้ปะ
เรื่องราวเล่าได้
อันไหนไหนผมอยากฟัง
เอ้ยมันมันไม่ใช่เรื่องสนุกอะสิมันแค่เป็นเรื่องเฉยๆอะ
เฮ้ยมันสนุกผมแหละเชื่อดิ
<laughs> ไม่สนุกคือตอนเด็กๆคุณเคยไปติวบ้านเพื่อนไหมไปนอนบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
โอ้ไปติวบ้านเพื่อนเออเคยเคยแต่ผมไม่ค่อยไปติวอะดิ
เด็กมากๆไม่ต้องโอ้หรอกเด็กเด็กเลยเด็กอะ
ใช่ ใช่ก็ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยคุณนะคิดอะไรเดี๋ยวก่อน
แต่คุณโอ้อะ อ่ะข้ามไป
ก็ผมโอ้ก็คือแบบไปติวบ้านเพื่อนผมก็เคยไปแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ติวอะ
โอ้
ไม่หมายถึงว่าโตขึ้นมาหน่อยแล้วนะแต่ไม่แต่ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะหมายถึงว่าเมา
ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยก็โอ้เมาไง
อ๋อโอเคก็พูดเผื่อไว้ก่อน
เออแล้วทีนี้ เอ่อห้องนอนห้องเพื่อนอะก็แบบตกแต่งเป็นสีชมพูทั้งหมดอะคุณทั้งหมดแบบขนาด top โต๊ะยังเป็นสีชมพูอะ
อืม
ชมพูแบบหมดเลยแล้วก็เป็นคิตตี้ใช่ไหมแล้วผมก็เข้าไปแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันก็รู้สึกแปลกๆแหละแต่ยังไม่เป็นอะไรแล้วเขาก็ยกนมชมพูอะคุณเคยกินนมชมพูปะ
เคย
เขายกเข้ามาเสิร์ฟแล้วหลังจากที่กินนั่นแหละก็อ้วกแล้วก็แบบมันเหมือนเป็น feel เมารถอะนึกออกปะ
เฮ้ยผมเคยมีผมก็เลยไม่ผมก็เคยเป็นกินกินกินร้านหน้าแล้วอ้วกอะผมก็ไม่กินร้านหน้าอีกเลย
ใช่เหรอ
เออใช่
กินเยอะเหรอ
ไม่ไม่ได้กินเยอะหรอกเหมือนกินร้านนั้นแล้วมันไม่มันไม่ได้เปล่าวะไม่รู้อะอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันอ้วกอะ
ก็เลยไม่กินอีกเลยเหรอ
เออใช่ แต่ก็มีแอบกินบ้างล่าสุดมันอร่อยดี
เราจะแอบทำไมอะ
<laughs> ไม่ก็คือเพื่อนมันบังคับเออเอาเป็นว่าเคยแอบกินไหม
คือกินอะฮะ เออนั่นแหละ แล้วคุณไม่ไม่ชอบอะไรอีกบ้าง
ไม่ชอบไอ้ผ้าปิดจมูกคุณอะเอาออกดิ หยอกหยอกหยอก
ไอ้เลวนี่เดี๋ยวซัด
<laughs> ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
แอบตัวเองกินหน่อย <laughs> แอบตัวเองกิน เดี๋ยวเพิ่งไอ้ร่วง ปิ๊งปิ๊งนะ